ทุกคนมาดูครับผมมีเมล2ดาวมอร์เดไค2ดาวแล้วก็วิกเตอร์นะครับใส่หมวกเวทนะ <laughs> มาดูว่าจะไหวครับตอนนี้อยู่ที่5แบบโคตรลุ้นนะ <laughs> เงินก็หมดแล้วนะครับไม่เหลือเอาไป roll ละ เอาวิกเตอร์วิกเตอร์ไล่ โหโดนตัน เอามอร์เดไคยังยืนอยู่นะครับข้างหลังเจ็บมาก โอเค
Violence is so messy.
อีกนิดเดียวเองนะครับ นิดเดียว โอเค ขึ้นที่4แล้วครับ ตานี้ชนะแหละ <laughs> มาดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ ตอนนี้ผมไม่รู้จะ roll อะไรด้วยซ้ำอะ roll หาวิกเตอร์มัน ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ผมเจอวิกเตอร์น้อยมากตอนนี้เจอวอลวิกอยู่เจอวอลวิก2ตัวนะครับ แต่ขายทิ้งไปไม่ได้เล่นนะ ผมไม่มีของใส่วอลวิกนะครับเพราะว่าทีมผมจะเป็น ใส่ของให้ตัว มุนโดนะครับ ไม่มีของให้ใส่ให้วอลวิกก็เลยไม่เล่นนะ แล้วก็วิกเตอร์มันเป็นตัวไม่ต้องใช้ของครับคือแบบมันเอามาตันเฉยๆก็ได้แต่พอดีว่าได้หมวกเวทมาพอดีนะ ยกครับ ตรงข้ามยกเราครับ ติดเมลนะติด เมล ยื้อชีวิตให้1ครั้งครับแต่ของผมอ่ะไอ้ passive ผมใช้ไปแล้ว ผม อยู่ไม่รอดแล้วนะถ้า ไอ้ล่วงครั้งเนี้ยขึ้นที่3แล้วครับตอนเนี้ย3แล้ว ผมไม่รู้จะสุ่มตัวอะไรดีผมไม่สุ่มแล้วกันนะครับ เก็บดอกไปก่อน ทำมุนโดเหรอ หรือว่าก็ทำวิกเตอร์นี่แหละนะโอกาสมันก็ 1% นะครับ ยากมากวิกเตอร์ ถ้าเอาเป็นว่าถ้าผมเจอวิกเตอร์แบบว่าไม่ได้สุ่มนะจู่ๆมันมาให้เลยเดี๋ยวผมจะรีบสุ่มหาวิกเตอร์เลย ถ้าแบบผมมีวิกเตอร์2ตัวนะ ทีมที่ผมเล่นก็เป็น Dominator นะครับ Dominator 6ไปเฉยนี่แหละนะแล้วก็เล่นตัวอื่นเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ โอเคมอร์ดิไคเซอร์ทุบหมดครับ เหลือกี่คนแล้วตอนนี้ ยังเหลือเท่าเดิม ไปแล้วครับเหลือ2คนละตอนนี้ มาดูว่าผมจะไหวไหม ผมว่านะ เอานี่กันไป นะครับ เอา <laughs> คอนเทนต์จัดอะหมวกเวท2อันน่ะมันจะแรงแค่ไหนวะวิกเตอร์หมวกเวท2ถ้าผมเจอวิกเตอร์ตัวหนึ่งอะ ผมจะรีบหมุนหายตัวหนึ่งเลยนะครับจะรีบทำ2นะ โอ้ยรุนมาก ตอนนี้อากาศก็เย็นด้วยนะ เปิดพัดลมนิดเดียวก็เย็นแล้วตอนนี้ เสียวนิดนึงเฮ้ยเขาจะแก้ comp เราปะเขาจะทำยังไง ผมคิดว่าเขาน่าจะทำอะไรไม่ได้เราไม่ได้ อะไรขนาดนั้นหรือว่าเขาจะมีตัวกระโดดมาหาเราหรือเปล่า มาหาวิกเตอร์อะไรเงี้ย มันมีตัวอะไรมาตันวิกเตอร์ได้ปะ หนึ่งชึบ มอร์เดไค เรียบร้อยฮะ <laughs> damage วิกเตอร์ยังไม่เท่าเมลนะแต่เมลยังโหดกว่าที่หนึ่งครับ <laughs> โคตรเวอร์ทุกคน เวอร์มากนะครับ เมล2ดาวนะแล้วก็มอร์เดไค2ดาวเวอร์มากได้ ไอ อันนี้ด้วยหมวกเวท2อันให้วิกเตอร์ เวอร์เกินนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ เท่านี้แหละ